สวัสดีท่านผู้ใจรวยทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับมาเรื่องของรัสเซียยูเครนกันต่อ รอบที่แล้วที่เล่าไปเนี่ยก็เกาหลีเหนือเนี่ยส่งทหารหมื่นนายเข้ามาช่วยรัสเซียตามข่าวกรองของสหรัฐนะแล้วเขาก็ยืนยันแล้วสหรัฐยืนยันว่าใช่ ตอนนี้เป็นที่ยืนยันแน่นอน ไม่เพียงแค่บุคลากร เกาหลีเหนือยังส่งอาวุธที่มันไม่ใช่อาวุธปกตินะอาวุธปกติพวกปืนใหญ่ส่งอยู่แล้ว แต่มีข่าวมาอีกข้อมูลจากยูเครนที่ไปแงะอาวุธที่รัสเซียยิงมา แงะไปแงะมาไปเจอว่าขีปนาวุธเกาหลีเนี่ยก็ส่งมาให้รัสเซียด้วย เป็นขีปนาวุธระยะ หกร้อย กิโลเมตร ซึ่งก็รุนแรงเหมือนกัน เป็นจำนวนเยอะนะฮะ จากที่รัสเซียยิงไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ นัด ในนั้นเนี่ยมี หกสิบ นัดที่เป็นของเกาหลีเหนือแล้ว ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่ารัสเซียก็ขาดแคลนทั้งบุคลากรทั้งอาวุธ จนต้องขอมาจากแต่ละประเทศ ทีนี้พอพูดถึงขีปนาวุธก็ต้องพูดถึงตัว Oreshnik ที่รัสเซียเพิ่งประกาศเมื่อวันสองวันที่แล้วเนี่ยว่าจะใช้ตัวนี้ในการจัดการยูเครน คือใช้ไปแล้วแหละ ใช้ไปแล้วหลายๆคนจะเห็นภาพพุ่งลงมาบนฟ้าอย่างรวดเร็วแบบจะเห็นว่ากลุ่มเมฆนี่คือกระจายแล้วก็มีแสงสว่างวาบนะ ซึ่งก็แน่นอนเพราะเขาบอกว่าความเร็ว สิบ มัค สิบ เท่าของเสียง คือความเร็วไม่น่ากลัว เพราะความเร็วแบบนี้คนทำได้เยอะ หลายประเทศทำได้เกิน สิบ มัคอยู่แล้ว สหรัฐก็มี สิบ กว่ามัค เกือบจะ ยี่สิบ มัคนะ ทำได้มันไม่ใช่เรื่องยาก แล้วความเร็ว สิบ มัคมันไม่ใช่ความเร็วที่บินบนโลกแล้วไปหา มันต้องออกนอกอวกาศนะ เพื่อเพื่อจะกลับเข้าชั้นบรรยากาศโลกเพื่อให้มันความเร็วสูงกับแรงโน้มถ่วง แต่เนี่ยแหละพอมันมันเสียดสีพอเข้าชั้นบรรยากาศโลกเสร็จเสียดสีกับพวกอากาศโดยรอบจะเป็นออกซิเจนจะเป็นพวกเมฆไอน้ำอะไรก็ตามเนี่ยเสียดสีเร็วๆแรงๆเนี่ยสูงเกินจะเห็นว่ามันมันจะเป็นแสง ความร้อนก็จะสูง ถ้าเป็นวัสดุที่แบบไม่คุณภาพมันก็จะละลายก็จะไหม้ไปเลย แต่แน่นอนขีปนาวุธอะมันทำให้หัวแหลมๆทำให้มันลู่ลมทำให้มีความคงทนทำให้เวลามันพุ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศก็จะเห็นแต่ไฟ แต่ตัวมันเองไม่ไหม้แล้วก็สามารถบินได้ความเร็วสูงมาก แต่ถ้าถามว่ามันบินบนโลกมันก็บินไม่ได้หรอก ถ้าให้บินบนโลกปกติแล้วเร่งความเร็วไปถึงสิบมัคยากมาก เวลาออกนอกอากาศพอไม่มีอากาศไง คุณก็สามารถใช้แรงเฉื่อยไปต่อหรืออาจจะเร่งความเร็วมันก็ได้ มันเร็วขึ้นเพราะไม่มีอากาศต้าน ความเร็วคุณจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น อย่างน่ากลัว แล้วก็ค่อยตามวิถีวิถีบาลิสติกอะแล้วก็กลับเข้ามายังพื้นที่ที่ต้องการ ซึ่งก็ค่อนข้างแม่นยำ ช่วงแรกก็ต้องใช้เชื้อเพลิงขับเคลื่อน จนกระทั่งช่วงกลางเนี่ยแหละ ช่วงประมาณออกนอกอวกาศแล้วก็ทิ้งตัวได้ ปล่อยให้มันทิ้งตัวลงมาที่ยูเครนนี่แหละ เราจะเห็นว่าความเร็วมันสูงมาก สิบ มัคถล่มอย่างหนัก ซึ่งภาพมันดูน่ากลัวมาก ถ้ามันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติมันก็ดูสวยงาม มันดูมันวาบดีแล้วก็สวย แต่นี่คือสงคราม นี่คือขีปนาวุธ มันก็เลยดูน่ากลัวมาก ยูเครนโดนไปแล้วเยอะ หลายนัด ภายหลังจากที่รัสเซียยิงตัว Oreshnik แล้วเนี่ย ยูเครนก็ออกมาให้ข้อมูลว่าจริงๆรัสเซียผลิตมาแค่สองชุด หมายถึงสองตัวขีปนาวุธ Oreshnik มีแค่สองตัว แต่ที่เราเห็นแสงวาบๆเยอะๆเนี่ย เพราะว่าในหนึ่งตัวมันจะบรรจุหัวรบไว้เยอะไว้หลายชิ้น อาจจะสักสี่ ห้า หกชิ้น เพื่อจะได้กำหนดเป้าหมายได้เยอะ เป็นแบบข้ามทวีปกำหนดหลายเป้าหมายได้ ยูเครนบอกว่าจริงๆมีแค่สองตัว แล้วตอนนี้น่าจะกำลังพยายามผลิตเพิ่มเนี่ย ที่รัสเซียก็ประกาศว่ากำลังพยายามหาเพิ่มกำลังการผลิต และยูเครนก็มองว่าน่าจะเป็นการทดสอบ เอามาทดลองกับยูเครน ว่าผลมันจะเป็นยังไง แล้วก็ติดตาม แต่เนี่ยแหละมันก็อาจจะเป็นผลเสียต่อรัสเซีย ว่าจะทำให้คนอื่นเนี่ยเขารู้ว่าการทำงานมันเป็นยังไงก็ได้ แต่ในมุมนึงก็เป็นไปได้ว่ารัสเซียอาจจะทำให้มันปรับแต่งถึงเวลาถ้าสงครามที่มันอันตราย ที่มันฉุกเฉินจริงๆก็อาจจะใช้อีกแบบหนึ่งเขาอาจจะมีความลับอะไรของเขามากกว่านี้ก็ได้อันนี้คือใช้สำหรับยูเครนปรับแต่งสำหรับกรณีที่ไม่ได้รุนแรงก็ได้ที่น่าสนใจก็คือรัสเซียพูดเองว่านี่คือขีปนาวุธที่ใหม่ล่าสุดเพิ่งออกมาใช้เลยแล้วก็ไม่มีใครทัดเทียมตะวันตกเนี่ยไม่มีอะไรที่สามารถทัดเทียมได้สามารถป้องกันได้ด้วยซ้ำไม่สามารถสกัดได้ เดี๋ยวต้องไปดูว่าจริงหรือไม่ตัวนี้มันเด็ดจริงหรือว่ามันแค่เป็นตัวตลกเฉยๆอาจจะเป็นตัวตลกเหมือนอาวุธอีกตัวหนึ่งที่ผ่านมาแต่อย่างแรกที่เห็นได้ชัด ถ้ามันดีจริงเนี่ยเขาจะไม่เอามาใช้ในตอนนี้มันต้องเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินเหตุการณ์ที่แบบสงครามโลกครั้งใหญ่ที่รัสเซียกำลังจะโดนถล่มอย่างหนักถึงจะเอามาใช้เหมือนที่สหรัฐก็ไม่ยอมให้อาวุธดีๆกับยูเครนแม้แต่โดรน โดรน Gray Eagle เนี่ยก็ไม่ยอมให้ยูเครนตอนแรกบอกว่าจะให้ไม่เอาละกลัวว่าเทคโนโลยีจะไปตกถึงรัสเซียแบบอาจจะเอามาใช้แล้วโดนรัสเซียยิงตกรัสเซียสามารถแงะได้ ต่อให้โดนยิงตกมันไม่ได้ไหม้เสียทั้งหมดไงมันยังมีเศษชิ้นส่วนที่เอาไปศึกษาได้มีเรดาร์มีเซ็นเซอร์มีชิป หรือแม้แต่วิธีการเชื่อมต่ออะไรก็ตามพวกนี้รัสเซียเอาไปศึกษาได้สหรัฐกลัวแปลว่าสหรัฐมีข่าวกรองรู้ว่ารัสเซียไม่ได้มีเทคโนโลยีทันสมัยขนาดนั้น แต่นี่แหละของรัสเซีย Oreshnik ที่อ้างว่าเพิ่งจะค้นพบเพิ่งจะแบบทำเสร็จอะของใหม่ล่าสุดไม่มีใครทัดเทียมแล้วคุณจะเอามาใช้ทำไมความเสี่ยงที่คุณเอามาใช้ก็คือเวลาคุณยิงไปใส่ยูเครน ตกเสร็จระเบิดเสร็จเขาสามารถเอาชิ้นส่วนคุณมาดูได้เหมือนขีปนาวุธที่ยูเครนเอาไปแงะของรัสเซียแงะเสร็จพบว่าเอามันเป็นของเกาหลีเหนือ แบบนั้นเลย เหมือนกันตัวนี้ Oreshnik ถ้าเอามาใช้ความเสี่ยงอย่างแรกเขาแงะเขารู้ว่าคุณทำยังไงถ้ามันดีจริงนะดีจริงเขาก็เอาไปศึกษาก็รู้หมดแล้วถ้าดีจริงอีกอย่างถ้าสมมุติโอเคสมมุติว่าตะวันตกสกัดไม่ได้ซึ่งตะวันตกก็ไม่ได้สนใจเพราะตะวันตกยังไม่ได้ใช้ไม้เด็ด ถ้าสมมุติตะวันตกสกัดไม่ได้จริงๆเขาก็จะเอาไปศึกษาไงเรดาร์เขาเนี่ยก็จะสแกนจากวิถีการยิงแล้วก็ความเร็ววิธีการอะไรก็ตามหรือแม้แต่รูปแบบการแผ่คลื่นอะไรก็ตามของขีปนาวุธตัวนี้ของรัสเซียแล้วเอามาศึกษาไงว่าทำไมฉันถึงยิงมันไม่ได้แค่ครั้งเดียวก็สวยแล้วตะวันตกแค่ขอแค่ได้ครั้งเดียวข้อมูลแค่ครั้งเดียวเขาก็สามารถจัดการได้อย่างง่ายดายแต่รัสเซียเอามายิงง่ายๆแบบนี้ในขณะที่สงครามมันไม่ได้ ลามบานปลายขนาดนั้นสงครามมันใช่มันก็มีดินแดนคูสโดนยึดแต่คูสตอนนี้รัสเซียก็ยึดคืนได้ใช่สามารถยึดคืนได้บางส่วนจนตอนนี้เหมือนจะได้ครึ่งหนึ่งละครึ่งหนึ่งที่ยูเครนเคยยึดไปนะแต่ตอนนี้คูสยูเครนก็ยังคงคงกำลังอยู่แหละยังคงยึดได้อยู่แต่แค่เสียหายสูญเสียไปครึ่งหนึ่งแล้วยูเครนก็ยึดคูสนี่มาสามเดือนแล้วนะสามเดือนนี้รัสเซียยังยึดคืนไม่ได้หมด แล้วยูเครนไม่ใช่แค่คูสยูเครนยังกระจายอีก สองสาม จุดอะ ที่เข้าไปดินแดนรัสเซียนะก็อยู่ในคูสเหมือนกันแต่กระจายเป็นกลุ่มเล็กๆแล้วก็แต่แค่ตรงเนี้ยตรงจุดที่มันเป็นจุดใหญ่เนี่ยอันเนี้ยเด่นสุดแล้วยูเครนยึดเยอะสุดแต่ก็ค่อยๆลดลงมาแล้วยูเครนอาจจะกำลังเสียเปรียบในตรงนี้แต่พูดถึงความเสียหายพูดถึงความทันสมัยเนี่ยแหละ Oreshnik มันดีจริงไหมก็นี่ฮะถ้าดีจริงเขาไม่เอามาใช้มันไม่ใช่เหตุการณ์ฉุกเฉินมันไม่มันไม่สมควรที่เอามาใช้อะเหมือนสหรัฐก็ไม่ยอมให้นะสหรัฐกว่าจะให้แพทริออตแพทริออตกับยูเครนก็ผ่านมาเป็นปีแม้แต่ THAAD THAAD เนี่ย T H A A D สหรัฐก็ไม่ยอมให้ยูเครนเลยนะ แต่สหรัฐยอมเอาไปช่วยอิสราเอล ยูเครนเองก็น้อยใจที่สหรัฐเนี่ยส่งให้อิสราเอล แต่ไม่ได้ส่งให้ยูเครนมีการเขียนข่าวขึ้นหน้าเป็นสื่อของยูเครนเอง พอพูดถึง THAAD ตัว T H A A D ตัวนี้เนี่ยยูเครนก็ร้องขอหลังจากเจอรัสเซียยิง Oreshnik มา ยูเครนรู้ว่า THAAD ก็คือทีเด็ด ที่มันจะไปได้ไกลยิ่งกว่าสามารถต่อต้านพวกนี้ดีๆยิ่งกว่า ดียิ่งกว่าแพทริออตเดิมทียูเครนก็จะมีแพทริออตอยู่แล้วสหรัฐส่งให้แล้วก็เห็นว่าเป็นแพทริออตรุ่นใหม่ล่าสุดนะเป็นแพ็คสามซึ่งแพทริออตกับ THAAD จะต่างกัน THAAD การทำงานก็จะเด็ดกว่า THAAD จะเจาะจงกับพวกขีปนาวุธข้ามทวีปพวก ไอ ซี บี เอ็ม หรืออย่างพวก Oreshnik ตัวเนี้ย THAAD จะชอบพวกนี้เน้นเล่นกับพวกนี้ และ THAAD จะเน้นชนแล้วทำลายก็คือพุ่งเข้าหามันแล้วก็ทำลายมันแพทริออตถ้าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ยูเครนได้ก็เหมือนกันจะใช้วิธีหลักการชนแล้วทำลายเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นแพทริออตรุ่นอื่น รุ่นแพ็คหนึ่งแพ็คสองรุ่นเก่าอ่ะก็จะไม่ใช่แบบนี้ก็จะเป็นไปใกล้ๆแล้วก็ระเบิด นั่นคือแพทริออตแบบปกติ แต่เมื่อว่ายูเครนก็จะได้รุ่นใหม่ล่าสุดเน้นชนมากกว่า ของสหรัฐเห็นไหมอาวุธพวกต่อต้านภัยทางอากาศรุ่นใหม่ๆ เขาจะเน้นเป็นการชนแล้วทำลาย เพื่อจะได้ไม่สร้างพวกมลพิษอันตราย และความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งของแพทริออตกับ THAAD ก็คือว่า THAAD จะมีความสูงที่มากกว่าแพทริออตจะไม่ได้สูงเท่า THAAD อาจจะ เจ็ดสิบ กิโลเมตร แต่ของ THAAD ก็คือไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรหรืออาจจะถึง สองร้อย กิโลเมตรในความสูงนะเห็นไหม THAAD ก็คือออกแบบมาจัดการกับพวกนี้โดยเฉพาะเพราะพวกนี้มันต้องออกนอกอวกาศ แล้วค่อยพุ่งกลับเข้ามาใช้อาศัยหลักการแรงโน้มถ่วง ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยแหละ THAAD สามารถจัดการกับพวกนี้ได้ ซึ่งมันก็ยากซับซ้อน ส่วนใหญ่พวกระบบป้องกันภัยทางอากาศหรือแม้แต่พวกจรวดต่อต้านอากาศยานพวกเนี้ยมันก็จะระเบิด มันไม่ใช่ชนนะมันเข้าไปใกล้ๆ พอใกล้มากพอแล้วมันจะระเบิดใส่ พอระเบิดก็จะมีพวกเศษชิ้นส่วนเหล็กพวกโลหะพวกอะไรก็ตามเจาะเพื่อให้มันทะลุเครื่องบินได้มากที่สุดชิ้นส่วนของเครื่องบินเพื่อให้เครื่องบินมันพัง นั่นคือวิธีของจรวดแบบปกติพวกขีปนาวุธทั่วไป แต่แบบ THAAD คือแบบความละเอียดสูง เหมือนคนนึงยิงปืนมาแล้วคุณก็ยิงกลับโดยให้กระสุนชนกับกระสุนเขาอะเนี่ยแหละคือ THAAD ความยากคือตรงนี้แหละที่น้อยคนจะทำได้บนโลกนี้น้อยคนทำได้แต่สหรัฐทำได้แล้ว มีการทดสอบว่าใช้งานได้ดีจริงแล้ว แล้ว THAAD ก็คือตัวปัญหาที่เคยทำให้จีนน่ะเดือดหนักมาก เพราะว่าสหรัฐไปติดตั้งในเกาหลีใต้ แล้วจีนก็กังวลไม่พอใจแล้วก็ไปปั่นประชาชนว่าโอ้ยสหรัฐมันกำลังแทรกแซงมันจะแทรกซึมมันจะทำให้เราตกอยู่ในอันตรายอะไรก็ตามจีนก็ประท้วงคนจีนนะประท้วงกันใหญ่เลยฟังคำรัฐบาลจีนแล้วก็ประท้วงไปทำลายพวกข้าวของของคนเกาหลีใต้ พวกแบรนด์เกาหลีเนี่ยก็จะโดนทำลายเยอะมากนั่นแหละเพราะกรณี THAAD เพราะเกาหลียอมให้สหรัฐมาติดตั้งระบบ THAAD แล้ว THAAD มันอาจจะมีเรดาร์มีระบบการตรวจจับที่ไกลมันจะแผ่ไปถึงจีนนะ ทำให้แบบสามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวจีนได้จีนก็ไม่พอใจก็อ้างว่ามันจะคุกคามเราอะไรก็ตามแต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดอะเราไม่ได้อยากจะไปทำร้ายใครมันก็ไม่มีอะไรน่าคุกคามเขาก็แค่ตรวจจับว่าคุณมีท่าทีอันตรายไหม แต่ในมุมจีนอาจจะมองว่าอ๋อก็ตัวฉันเองเวลาอยากจะไปถล่มใครสหรัฐมันก็รู้หมดอะ อะไรแบบนี้ก็ได้นั่นแหละคือตัว THAAD THAAD ก็คือทีเด็ดอย่างมากไว้ต่อต้านพวกขีปนาวุธข้ามทวีป ในระยะสุดท้ายไปได้สูงนะ THAAD ไปได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร ร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรสูงขนาดนั้นแพทริออตไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะแต่ THAAD จะไกลกว่านี่คือการทำงานของ THAAD ที่ยูเครนก็รู้ว่า THAAD มันดีมากแต่สรุปสุดท้ายสหรัฐก็ยังไม่ยอมให้นะแล้วก็ทางทำเนียบขาวทางผู้สื่อข่าวในทำเนียบขาวก็มีถามว่าทำไมคุณถึงยอมให้อิสราเอลทำไมถึงไม่ยอมให้ยูเครนเขาก็บอกว่าภูมิภาคมันต่างกันสถานการณ์ความขัดแย้งมันก็ต่างกัน ความสามารถขีดความสามารถก็ต่างกันแต่เขาก็ไม่ไม่ได้อธิบายนะว่าใครต่างกันคือใครเก่งกว่าใครอ๋อแล้วก็พันธกรณีเออพันธกรณีในสัญญาของเขาต่างกันสหรัฐมีพันธกรณีกับอิสราเอลมากกว่าก็จะต้องจริงจังมากกว่าที่จะเป็นยูเครนแต่ก็ใช่ว่าสหรัฐจะไม่ได้ช่วยยูเครนก็ช่วยนะก็ช่วยปกติเพียงแต่อาจจะไม่ได้ทุ่มขนาดนั้น THAAD ก็ไม่ได้ทุ่มสุดตัวขนาดนั้นอิสราเอลก็ไม่ใช่ถึงขั้นสุดตัวแต่ก็ทุ่มเยอะถือว่าทุ่มเยอะนั่นแหละแต่ถ้าพูดถึงงบประมาณเป็นงบประมาณก็ยูเครนเนี่ยแหละได้เยอะสุดแล้วอย่างมหาศาลได้เยอะกว่าอิสราเอลแน่นอนเพราะอิสราเอลประเทศเล็กไงแต่ยูเครนคือพื้นที่มันเยอะแล้วก็กำลังสู้กับบอสใหญ่อะสู้กับรัสเซียอะไรแบบนั้นแน่นอนว่ายูเครนก็ได้รับงบประมาณมากกว่าอิสราเอลเยอะดูจากตารางนี้จะเห็นได้ชัด มันจะมีสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวสีแดงก็คือเกี่ยวกับกองทัพอาวุธสีเหลืองก็คือเกี่ยวกับ financial เกี่ยวกับการเงินสนับสนุนด้านการเงินแล้วก็สีเขียวเกี่ยวกับสนับสนุนด้านสิทธิมนุษยชนหาความเป็นอยู่ของมนุษย์ สามอย่างนี้เห็นไหมรวมกันแล้วมหาศาลเอาแค่อย่างเดียวเอาแค่กองทัพก็มีเงินสนับสนุนมากกว่าอิสราเอลเยอะ อิสราเอลเนี่ยได้ เก้าจุดเก้า พันล้านหรือเรียกว่า เก้าพันเก้าร้อย ล้านแต่ยูเครนได้เป็นแสนล้านนะ เก้าพัน ล้านกับ หนึ่งแสนห้าพัน ล้าน ไนน์ billion กับ หนึ่งร้อย billion นี่แหละสิ่งที่ยูเครนได้อย่างมหาศาล แม้ว่าสหรัฐดูไม่ได้ทุ่มสุดตัวไม่ได้ใช้อาวุธทีเด็ดแต่สหรัฐให้เงินอย่างเต็มที่นะสนับสนุนอย่างต่อเนื่องสหรัฐเสียงบไปเยอะมากยิ่งไปเทียบกับงบกระทรวงกลาโหมสหรัฐ ก็ถือว่างบของยูเครนก็เยอะมากเพราะว่าสหรัฐก็จริงใจกับยูเครนมากให้เงินกับยูเครนอย่างมหาศาลแล้วเพียงแต่อาจจะไม่ให้เรื่องของเทคโนโลยี เพราะว่าสหรัฐมองว่าเทคโนโลยีเนี่ยสำคัญกว่าตัวเงินนะให้ตัวเงินไปสู้ได้แต่ยังไม่ยอมไม่ยินยอมให้เทคโนโลยีขนาดนั้นก็แน่นอนสมองสำคัญกว่าเงินถ้าคุณมีสมองคุณสามารถหาเงินได้อย่างมหาศาลแต่ถ้าคุณมีเงิน คุณอาจจะเจ๊งได้ถ้าคุณไม่มีสมองอะไรประมาณนั้น